เบนซ์เทพศิรินทร์ครับ ภารกิจของเบนซ์คือบริหารการเงิน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ รู้สึกดีใจมากเลยครับที่เอ่อทุกคนโหวตให้แล้วก็ เอ่อคะแนนของ การออดิชั่นเนี่ยดีคิดว่าดีครับแล้วก็แบบเออคนเขามองข้ามการที่เราแบบเออการการเล่นการเล่นสิ่งต่างๆเนี่ย ความสามารถพิเศษของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันใช่ไหมครับแล้วก็พอผมออกมาเล่นเนี่ยแบบก็ทำให้ทุกคนประทับใจก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ผมรับรองว่าผมจะพาทุกคนเนี่ยของชาวเด็กดีแอดติดยกเว็บแน่นอนครับ สุภาพบุรุษจริงใจและตลกครับคือสุภาพบุรุษเนี่ยที่โรงเรียนก็จะเป็นสุภาพบุรุษลูกแม่ลำเพยครับแล้วก็จริงใจเนี่ยถ้าคือใครมาพบคบกับเบนซ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นแฟนเนี่ยก็จะรู้ว่าเบนซ์เป็นคนยังไงเบนซ์เป็นจริงใจยังไงครับแล้วก็คำว่าตลกเนี่ยเบนซ์เป็นคนที่เฮฮาไม่เครียดครับถ้ามาคุยอะไรกับเบนซ์เนี่ยเบนซ์จะคุยเรื่องตลกอย่างเดียวเลยครับ ครับรู้ไหมครับว่าทำไมแวมไพร์ถึงไม่กินเลือดคนครับในตอนที่เขาเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย เฉลยครับเฉลยก็คือ ประเทศไทยเนี่ยมีสภากาชาดครับแวมไพร์เขาก็เลยเข้ามากินเลือดในสภากาชาดครับ แซวมุกแป๊กอีกแล้วครับก็ ก็โรงเรียนเบนซ์นี่แทบจะว่าดีทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นตึกห้องหรือว่าเออจะเป็นเพื่อนเนี่ยสังคมดีทุกอย่างเลยครับแต่ว่า เออการที่เราเข้าไปเรียนเนี่ยเราก็ต้องตั้งใจเรียนอะไรอย่างนี้นิดนึง ก็อยากทำธุรกิจแบบเป็นร้านอาหารนะครับเหมือนเออต้นแบบของเบนคือคุณตันโออิชิครับแบบอยากทำให้ ร้านของเราเนี่ยเออมีกิจการที่ใหญ่โตอะไรแบบเขาซึ่งเราเนี่ยต้อง พัฒนาค่อยๆพัฒนาทีเล็กทีน้อยแล้วก็พัฒนาเป็นบริษัทใหญ่อะไรอย่างนี้ครับ ครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับตั้งใจแล้วก็พยายามทำมันให้ได้เพราะว่ามันไม่ยากเท่าเท่ากับสิ่งที่เราที่จะฝ่าฟันเนี่ยมันไม่ยากเลยใช่ไหมครับแล้วก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยตั้งใจอ่านหนังสือไม่ว่าจะเป็นเอ่อวันเสาร์วันอาทิตย์หรือวันธรรมดาเนี่ยทุกเย็นให้อ่านหนังสือแล้วก็ตั้งตารางตัวเองไว้ชีวิตประจำวันของเราว่าเราจะอ่านอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็ขอให้อ่านอ่านทุกวันแล้วก็มันจะซึมซับแล้วก็ไม่ว่าจะโอเน็ต GAT PAT เนี่ย เราพิชิตได้แน่นอนครับ
และในวันนี้ใครกันหนอลิขิตชีวิตของเรา ใครกันหนอที่จะเศร้าจะสุขกับเราไปทุกที